สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราไปยิมนะคะ เราไม่ได้ออกกำลังกายที่ห้องตอนเช้านะคะ เพราะเราคิดว่า 1 ชั่วโมงมันไม่พอค่ะสำหรับที่จะเอาไขมันออก ไม่พอจริงๆค่ะ เราก็เลยตัดสินใจไปที่ยิม ฝืนมาก ฝืนมากค่ะ เพราะว่า เมื่อวานฝืนใช่ไหม วันนี้หนักกว่าเมื่อวานนะ ร่างกายนี้มันหนักข้อขึ้นทุกวันนะ ร่างกายของเราเนี่ย ฝืนไปออกกำลังกายไม่อยากออกกำลังกายไม่พอนะทุกคน ป่วยด้วย ทีนี้เราบอกว่าป่วยอะ จะสู้มันไม่ได้ เราก็สู้มันไม่ได้จริงๆ แต่ทีนี้เราก็นอนพักสักพักหนึ่งนะ แล้วเราก็ ฝืน แล้วไปที่ยิมแบบฝืนๆน่ะ แบบป่วยๆอ่ะ มันผ่านไปได้ค่ะทุกคน ประมาณ1ชั่วโมง ประมาณ1ชั่วโมงเราเล่นได้ แล้วทีนี้แต่เราเล่นได้ไม่เต็มที่วันนี้ เราเล่นได้ไม่เต็มที่เพราะว่าวันนั้นไปเราเล่นแล้วเราลงใช่ไหม เราเอาเข่า มากระแทกตรงนี้ค่ะ แล้วตอนนี้แค่จับอย่างนี้ก็เจ็บกระดูก คือการเล่นยิมเนี่ย อย่าห้าวนะคะทุกคน อย่าเก่ง อย่าไปทำเอง อันนี้เราทำเองนี่เจ็บแบบไม่รู้เมื่อไหร่จะหายเลย แค่หายใจแรงๆก็เจ็บแล้ว วันนี้เราก็เลยเล่นยิมได้ไม่เต็มที่ แต่ ท้องหน้าท้องมันลดนะคะทุกคน เราถือว่าโอเคนะคะ การไปยิม ดีใจแบบว่าไม่ต้องฟิตเนสก็ได้ แต่เดี๋ยวอันนี้เพิ่ง ไปได้ไม่นานนะคะ ต้องลอง1เดือนนะคะ ค่ะ ก็มาบอกทุกคนแค่นี้ค่ะ แล้วก็มาบอกว่าตอนเช้าเรากินน้ำ1ขวดใหญ่ใช่ไหม กินครึ่งหนึ่งแล้วก็กินกาแฟแล้วก็กินอีกครึ่งหนึ่งแล้วเราก็เข้าห้องน้ำท้องเราก็บวม ท้องบวมค่ะ มันไม่แบน ขนาดเข้าห้องน้ำนะ ท้องไม่ผูกนะ มันก็บวม แล้วก็ทานข้าว มันก็ยิ่งบวมเข้าไปอีก เราก็เลยไปออกกำลังกาย โอ้เจ็บ โหจับอย่างนี้ยิ่งเจ็บเลยกระดูกค่ะซี่โครง เข่ากระแทก ค่ะขอโทษค่ะ ก็ไปที่ยิมก็ไปวอร์มเหมือนที่อยู่ในห้องเนี่ยค่ะวอร์มแล้วก็เล่นท่าเดี๋ยวเราจะ โพสต์คลิปให้ดูด้วยนะคะว่าวันนี้เราเล่นท่าอะไรนะคะแต่ confirm ว่าเราไปยิมเนี่ย พุงมันลดจริงๆ แล้วก็ มันกระชับขึ้นด้วยค่ะ หรือว่าเรากินโปรตีนถึง ไปพิสูจน์กันนะคะ1 เดือนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ